สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องปลาพาเที่ยวพากินนะคะ
แพ็คละ100มีปลาไฟ
มันเต็มมือเลย
ชิมไปก่อน
ปรุง นี่หนูอันนี้เป็นผักอันนี้ออกแล้วเนี่ย
โลละ100ก็สวยแล้วเนี่ย
อืม
แค่เป็นข้อเล็กเฉยๆ
ใช่
ถ้า
นี่ผ่าเนี่ยคล้ายๆของโรบินสันนะ
อันใหญ่จะเป็นข้อใหญ่ อืม
ผ่านี้มันจะเป็นพันธุ์สีชมพู คนละพันธุ์กันกับตัวนี้
อืม
เอาไอ้ที่แช่อิ่มเนี่ยถุงนึงนะแล้วก็
ให้อีกถุงนึง
เอาแบบนี้ค่ะ
ที่ผมกินอันเนี้ย
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
แล้วก็ไอ้ที่เป็น
ถุงไหนก็ได้
ไหนก็ได้ค่ะ
ใช่อันนี้อันหนึ่งอันไหนก็ได้ครับแล้วก็ไอ้ที่อันนั้น
แห้งเหรอลูก
แห้งแห้ง อันหนึ่งครับ
แห้ง
แล้วถ้าเอาอันนี้ไป
อันนี้หนึ่งอ่ะ
ครับ
โลละ100เหรอ โลนึงเหรอ
อืมลงเลย
เอาแบบแพ็คไหมหรือว่าเอาหน้าเข่งเหมือนกัน แล้วจะลูกค้า เอาถุงไปฝากหรือไปทาน
เอาไปกินเอามา
เอาไปทานนะคะ
เอาไปทานเอานี้ก็ได้
กินก่อนครับ เอาไปกินข้างบน
เอานี้ก็ได้
เอา เอาไง
ไหนก็ได้ มันก็ได้ไปกินข้างบนอยู่แล้ว
อืม เพราะวิ่งทางไกลบางทีมันถ่ายไม่ออก ต้องกินมะขามจังหวัดเดียวแหละ
อร่อยอ่ะ ฝักใหญ่มากอะ
ไว้ไส้มะขามหนูลองนะลูก
เอาช่วงที่เปิดดู
ไม่เข้าปากตังเลย
นี่อ่ะหนูลองดูตัวนี้อร่อยนะ กินเป็นคู่นะลูก
อ๋อ อ๋อ มันจะมีไส้มะขามตรงกลาง
อันนี้กล้วยใช่ไหม เอามีไส้มะพร้าวด้วย
เป็นคู่ของ
ไส้มะขาม
เอาไส้มะขาม
ค่ะ มะขามกวนข้างในนะคะ
อืม
เออแปลกดีว่ะอร่อยเนาะ
อร่อย มีเป็นมะขามคุกมะขามแก้วตรงนี้นะคะ
อืม หอมไหม
อืม
อันนี้ถามแพ็ค100เหรอ
นี่3 แพ็ค100 หนูดู
ปลาไข่อันนี้เขาเลย
ฮะ ไปถ่ายแล้ว
ตัวเผื่อผมโทรศัพท์
ดูก่อน อันนี้ก็จะส่งค่ะ
อันนี้แพ็คละ100
เบอร์โทรป้าอยู่นี่ลูกติดสติ๊กเกอร์นี่
อ๋อมีอยู่แล้ว
สแกนนิ้วนะ
ทำเลยให้ทำให้เป็น
อืม มือปั๊มไม่ว่าง
หนูทำให้มาผมถ่ายให้
ทั้งหมดเท่าไหร่คะ
เพิ่งจะขึ้นเหรอคะ
ขอบคุณครับถ้าเราจะขึ้น
ค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณครับ
อากาศเย็นหน่อย
ค่ะ ถ่ายจะต่อถึงรถเลย300พอดีเลย
เออดีอ่ะไม่ต้องใช้เงินนะ
โคตรเยอะ ได้3ถุง กี่นาทีแล้ว
4 นาที
เปิดแมปต่อ
ทำระวางนั่นแหละแต่ว่าเขาไม่อยู่
เขาจะ เหรอลูกเขาอยู่มั้งน่ะ
ลูกเขาอยู่
เราจะซื้อของเขาน่ะเนาะ แต่คนละครึ่งได้เนาะ
ใช้คนละครึ่งได้ นี่ไงไฟฟ้าจริงด้วยวอลโว่เนี่ย590เมื่อวานเราซื้ออะไรไปวะ
ดีค่ะ
ค่ะได้คนละครึ่งได้นะคะ
ได้ค่ะ ถามราคาตามป้าย
มาซื้อแบบนี้นะ ป้ายบ้านพวกของบ้านพวก
เอา แบบมีเม็ดหรือไม่มีเม็ด
เนี่ยของบ้านพี่โชคเขาหรือว่าแม่ชอบแบบนี้
ไม่มีเม็ดเหรอ มีเม็ด
น้องบายจะซื้อแบบให้แม่แบบไหนอะ
บ้านปาน
แบบนี้จะเป็นแช่อิ่มแห้ง ที่ไม่มีเม็ด
เอายังไงดีอ่ะ
เพราะว่าเอาอันนี้แหละเพราะว่าเขาที่บ้านเขาน่าจะชอบกิน
ไม่มีเม็ดเนาะ
ไม่มีเม็ดส่วนน้ำบายซื้อของที่บ้านแทน
ก็บ้านละถุงเหมือนกันเนาะ แล้วก็แบบ แกะเอาไหม
มันแก่แล้วแต่บ้านพี่ไม่เอาแล้วมั้ง
เหรอ
แบบนี้จะเป็น150 บาท แบบค่ะ
โลหนึ่งเหรอคะ
เอาแบบเป็นฝัก
ใช่
นั่นแหละ
เอาแบบนี้ก็ได้ค่ะ อันนี้ บ้านพี่โชคเอาแค่นั้นเองเหรอ
อันนั้นเม็ดอะไรครับ อ๋อสตรอเบอรี่
ใช่ค่ะ
เป็นสตรอเบอรี่
ถุงละ100
เอาถุงละ100ให้บ้านพี่โชคก็ได้หรือ150 ก็ได้มะขามแบบมะขามเนี้ย
เอาอะไรอ่ะ เอา อันนี้50เป็นครับ
อันนี้150 ค่ะอันนี้สีเหลืองนี่100เป็นแบบข้อ
เอาละ 50
มันจะเป็นข้อสั้นหน่อยเฉย
เป็นข้อสั้น
ขอเป็นข้อสั้น
อันนี้แบบฝักยาว
เนาะ ขอดูข้างใน
หวานแน่ อร่อย
สำหรับคลิปนี้ขอตัวลากันไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ
คนละครึ่งเหมือนเมื่อวานนะ
เจอกันคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ
คนละครึ่ง